สวัสดีครับ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ พระสยามเทวาธิราช เนื้อทองแดงกะไหล่เงิน อันนี้เป็นเนื้อ เงินของคนจนนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่เก็บสะสมไว้ โดยรวมแล้ว พระชุดนี้ สวยแทบทุกองค์นะครับ เกือบจะทุกองค์เลยก็ว่าได้ จะมีองค์นี้สึกหน่อย จมูกจะเปิดหน่อย ส่วนองค์นี้ได้มา พร้อมกล่องเดิม สององค์นี้ปิดไว้อาทิตย์ที่แล้ว เพิ่งไปรับพระมาเมื่อเย็นนี้ กระไหลเงินนี่ หายากกว่ากระไหลทองนะครับ ความสวยความคลาสสิก ก็ไม่ด้อยกว่ากระไหลทองครับ ชุดกระไหลเงิน เรามาดูสององค์ใหม่กัน องค์แรก พระสยามเนี่ย ดูยังไง ดูข้างหน้า จะให้เห็นข้างหลัง ถ้ามีความชำนาญแล้ว พระเครื่อง ประเภท เหรียญเนี่ยนะ ผมคิดว่า ถ้าคนชำนาญจริงๆอ่ะ ทุก ทุกเหรียญคณาจารย์นะครับ พอมองข้างหน้าปุ๊บ เขาจะรู้เลยว่าข้างหลังจะเป็นยังไง เหมือนพระสยาม พระสยามเนี่ยผมสามารถบอกได้เลยว่า ผมมองข้างหน้าปุ๊บ ผมสามารถบอกได้ว่าข้างหลังเป็นยังไง สองเหรียญนี้ ถ้าผมไม่ปิดคู่ ถ้าผมไม่ปิดคู่นะ อย่างสมมุติว่าถ้าตังไม่พออย่างเงี้ย ถ้าผมไม่ปิดคู่ ตังไม่พอ ผมจะเลือกองค์ใดองค์หนึ่ง ผมจะเลือกเหรียญนี้ เป็นความชอบส่วนตัว เป็นความรู้ส่วนตัวครับ สำหรับองค์นี้ ส่วนองค์นี้ ผมก็จะเลือกเป็นที่สอง ความสวยเท่ากันครับ แต่ความแตกต่างมันมีอยู่ในตัวเหรียญ ตัวตัดเห็นไหมครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับชุดนี้ เกจิคณาจารย์รวมกันปลุกเสก อย่างพระสยามเนี่ย สมมุติว่า ไปที่ไหนก็ช่าง ก็จะมีพระหลายคณาจารย์ชุดที่เล่นๆกัน มาปลุกเสกเนี่ย อย่างไปสิงห์บุรีอ่ะก็หลวงพ่อแพรเลย เข้ากรุงเทพหลวงปู่เต๊ะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะเว้ยอะไรเงี้ยครับ อารมณ์จะประมาณนี้ ไปสิงห์บุรีก็หลวงพ่อแพร ยังอยู่ปราจีนก็หลวงพ่อชมวัดเขานันทา หลวงพ่อเอียอย่างเงี้ยครับ ตกที่ไหนตีเข้าหลวงพ่อนั้นได้เลย อย่างไปทางภาคอีสานก็หลวงพ่อผางนะ หลวงพ่อฟั่นนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แจกไปก็หลายเหรียญนะครับสำหรับกระไหล่เงิน แต่ไม่ค่อยได้ปล่อยออกมือเท่าไหร่ ไม่เหมือนทองแดงกับกระไหล่ทอง กระไหล่ทองนี่จะปล่อยออกง่าย แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบกระไหล่เงินมากกว่ากระไหล่ทอง